โดยวันนี้เอื้อยใช่ให้น้องจำเท่าไหร่
จำครึ่งหนึ่ง50%หั่นแหละ2 ล้าน5
ค่ะ 2 ล้าน 5
โดย
อ๋อเฮาสิจำ3 ล้านเลยเด้อ
โดยโดย
นั่น ทั้งเบิดหันเท่าไหร่อัน200กล่องเอ้ย
5 ล้าน
5 ล้านพอดีเนาะ5
โดย
ล้านพอดีวันนี้เฮาสิจำเลย3 ล้าน
โดย
แต่ยังเหลืออีก2 ล้านมื้อเฮามาเอา
โดย โดยโดย
โดยนับก่อนเด้อเอ้ยเด้อ
โดย
โดยมันจังง่ายมันจังจำเอง
โดยโดย
โดย นับมันก่อน โอ้ยแบบดับซ้ำนมตีเพิ่น <laughs> เอา โดยสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องวัดสุขสุขคนเนาะกะยินดีต้อนรับซ่องแม่น้องน้ำผิงพ่อแม่พี่น้องเลย มื้อนี้เนาะเฮาก็ได้ออกมาตลาดเซโนมื้อนี้นัดหมายสิได้ไปจ่ายค่าของพ่อแม่พี่น้องเลยค่าของอย่างเนาะเป็นพวกเกี่ยวกับข้าวเนาะข้าวที่เฮาสิไปเฮ็ดโรงทานมื้อวันที่7นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลยมื้อนี้ก็ใกล้เข้ามาได้เพิ่นให้ไปจำเงินไปก่อนครึ่งหนึง คือข้าวขาหมูเพิ่นก็โทรมาเมื่อกี้นี่เนาะว่าทงมีเนาะ
แม่น
โทรมาว่าสิเอาน้ำเพิ่นแท้บ่ แล้วเพิ่นก็ให้เฮาเอาเงินไปจำให้เพิ่นเพื่อนพี่น้องเลยตอนนี้กำลังสิเข้าไปฮอดครึ่งทางแล้วน้องตีบเพิ่นว่านอนเพื่อนพี่น้องเลยมื้อนี้เอาน้องตีบมานำเฮ้ยนอนซ้ำดับปุ๋ยเลยปะ อากะสิได้ไปเพิ่นได้ต้นหน้าเพิ่นหั่นข้าวขาหมูก็ จะครึ่งหนึงจะตกอยู่เท่าไหร่เนาะยังบ่ฮู้ซ้ำเราให้มาจ่ายครึ่งหนึงก่อนเพราะว่าเฮาเอา200กล่องเพื่อนพี่น้องเลย200กล่อง
แม่น
แต่เพิ่นว่าให้มาจำเงินไปก่อน ส่วนรายก็แม่นแต่ละห้านเพิ่นก็ถ้าเฮาสิเอาน้ำเพิ่นนี่เพิ่นก็ ให้จำเงินไปก่อนนอกจากที่ว่าห้านประจำมีดีเพิ่นก็สิบ่ให้จำเนาะ โอ้ย
แม่น
โอ้ห้านเพิ่นก็ตัวหน้าเพิ่นแหละ น้องพิงกันนับเลยตอนนี้ <laughs> นับปุยเลยเพื่อนพี่น้องเลย สาวข่อย จำซอยเขาได้อยู่บ่ล่ะว่าทงมี
จังหวะมันหลายซอยเด้แถวนี้เนาะ
หลายซอยได้ในเบิ่งสบุญชี ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งน้ำกันเนาะ
มึง
โอ้ยเบิ่ง
ไอ้นั่นซอยกันเด้อจำซอยกันเด้อ
โดยรีบข่อยไปใส่ <laughs>
บ่ห่วงก็ได้ดอก
เอ้ย อาจจะประมาณแถวนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลย
ทางมันก็สิยากๆแน่เนาะ
แม่นทางอะยกเยกเยก
สิโยกเยกโยกเยกแน่จักหน่อย
เป็นทางแดงคือบ้านเฮานี่แหละ
แม่น
แต่ว่ามันสิเข้าตามซอยหั่นเข้าขาหมูเพิ่นซื้อห่านหยังก็
ไอ้
ห่านเฟอว่าไอ้นะ เฟอน้ำตกบ่
ประมาณนี้แหละบัตรอันเข้าบัตรเข้าขาหมูบ่
แม่น
มาคือซื้อบัตรมือน้ำตก
เฟอน้ำตก
อืม
อืม นี่โมแม่นได้นี่
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
ทางเข้าบ้าน หนองตมบ่
แม่นทางเข้าอันนั่นนี่
นี่นะ
วัดจอมเพชรน้อย
วันจอมเพชรน้อย นี่กับวัดเนี่ยเพิ่นเอิ้นนี่ว่าตรงนี้
เจ้าเฮาเลยเด้อจ้ะ
ยัง ต้องเลยวัดนี่ไปอีก
แม่นบ่
แม่น ผมดู
มันก็สิแบบ มันหลายซอยเลยเนาะ
เอ้ย โอ้ตา นี่ก็สิมีอยู่สองหม่องมานี่เอาสิได้ไปจำเงินไว้
แม่น
เป็นพวกข้าวขาหมูแล้วก็ขนม นัดเพิ่นไว้มื้อนี้ถ้าว่าผิดนัดเพิ่นแต่เพิ่นบ่เฮ็ดเครื่องให้มื้อว่าบัดสิมาเอาวัด
บ่ได้แพงแล้วเนาะ
บ่ไล่พอแห้งแล้วไปพี่น้องเอ้ย มันมีแต่ซอยนี่บ่
หึ
ซอยนี่บ่เขาบ่น่ะ
จังเบิ่งก่อนเบิ่ง
เห็นบ่ ซอยหยังก็
ซอยสาม
ซอยสามบ่นี่ซอยสองตัวนี้
บ่ตัวนาตัวนาเนาะ
แม่นผู้ตัวหน้าผู้
อาจจะเป็นตัวนา
นี่ซอยสองตัวนี้
เพิ่นบ้านเพิ่นหลายซอยบ่
เขามาในซิโนนี่ก็เพิ่นเอิ้นบ้านนู้นบ้านนี้สะบุญก็
งง
มีแต่เอิ้นว่าซิโนแต่จริงมันกับบ้าน
เออนี่
ซอยนี่บ่
ว่าซอยนี่แหละ
จำผ่านขนมนี่บ่
ก็ ช่วงซีแมน
อ๋อ
เนาะแม่นว่าจะว่าเออนี่ซอยสามนี่
แม่นแม่นแม่นเออ ซอยสาม
แม่นบ่ เออแม่นแล้ว
แม่นแม่นซอยสามนี่เด้อข้าวขาหมูมาซอยนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ก็สิมาขนาดทำมาประจำก็ยังลงๆอยู่นี่นะ
จำได้เหิงกับว่าตัวนึง
โอ้ก็หลายเทื่ออยู่ก็ว่า
หลายเทื่ออยู่แต่ว่า มันซอยมันนั่นแหละ
มันหลายซอย
แต่ข่อยคิดจักมากข่อยยังเข่าหลงซอยพิษอยู่เลย
มากับป้ามันนั่นก็ยัง ลงเอาไปมาบ่ได้กินซะ
ไม่ได้กินซะ
เราอยากแม่นพาเราลงไปลงมาอยู่บ่น่ะ
ซิมาฝากเราไอ้บ่นี่ เอ้ยเอ้ย
เราอยากก็ เข้าซอยพิษสองซอยสามซอยยังบ่แม่นอยู่เออ
แซ่บเลยห่านนี่เนาะเพราะว่าเพิ่นเอาอันมาสูตรมาจากไทยเลยเพิ่นนะ
แม่น
โดย เนี่ยนี่ฮอดแล้ว
เออ
ปึ๊บมาฮอดแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย เอาไปจ่ายเงินให้เพิ่นก่อน
จะเอาไหนนะ ได้บ่
ตัวนี้ได้บ่ ไป
สิได้อยู่แล้ว
โอเคแบบนี้เนาะไปจ่ายข้าว ขาหมูน้ำเอื้อยเพิ่น อ้าวแดดร้อนดี โอ้
โอ้อันนี้อันน่าอันนั้นลุง
โดยสบายดีเอ้ย ข้าวขาหมูย่างอยู่บ่ โอ้ใส่กล่องให้เฮาได้สี่กล่อง โดยแล้วก็สิเข้ามาจ่ายเงิน ค่าประจำไว้พร้อม โอ้หุบล่างข้าวขาหมูทั้งเอื้อยเพิ่น รอน้ำผิง ยังบ่ ตื่นอยู่ สิมาจ่ายค่ะ ขนส่ง ผมมีเงินสดก็สามารถโอนได้บาร์โค้ด คิดว่าเอ้ยปิดห้านได้ <laughs> เพื่อเล่นมาแต่มาบ้านไกล
กำลังสิปิดแหละโทรคอนเฟิร์ม้กันบัด
โอ
เนี่ย
มาสิเข้ามาเมื่อวานนี่มาค่ำเขาได้บ่ได้เข้ามา
เลยโทรถามเลย
พอดีเลยว่าสิเข้ามาพอดีเลย เอาหากล่องได้ก็ได้ไอ้อันเอ้ย
ได้บ่เนาะ
เดี๋ยวได้บ่เอาบ่ได้ก็เอาซ้ำที่มันได้ เมื่อฝากป้าเพิ่นบ่แซ่บ ให้เลือกผัดกะเพรากับขาหมูเอาตัวใดเอาขาหมูแล้ววะ <laughs> กับบัดกะเพรามีไข่ดาวได้บ่เหรอ มีไข่กะยะเรามีไข่นี่อยู่เหรอ เหลือบหลายปานใดเนาะ
อืม เอาลง
เปิดจักโมงนี่เอ้ย
7 โมง
7 โมงช่วงประมาณเที่ยงนี่ก็คือสิปิดบ่บัดนี้ โอ้ ว่าคนช่วงเช้าหลายเนาะ
เดี๋ยวจะสี่แบง
แล้วจะสี่บ่
เลย
โดยสี่ก็ได้เอ้ย แบ่งกันกิน <laughs> มื้อนั้นจะกินไหม
แถม
ไข่ก็เป็นหน่วยเลย
เป็นหน่วยเลย
แถมเป็นหน่วย ชิ้น เอาสูตรมาจากไสนี่เอ้ย
อ่ะ
เคยไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยบ่
บ่อน ป้าเด้เราอยู่แกงกอก เฮียนนำเรา เรามีอันเราเป็นสาขาหนึ่ง เราไปเฮียนสูตรอันยังนำเรา
ไปเรียนสูตรนำเราอยู่พุ่น โอ้เขาคิดว่าเจ้าไปเรียนมาจากไทยแล้วเพราะว่าเบิ่งเนื้อหมูเจ้านี่แบบแซ่บแบบเดียวกับไทยได้มื้อนั้นเอาข้ามไปหมูกินแบบเดียวกันเลยรสชาติของเจ้านี่
แล้วก็ บ่สูตร อันเดียว กับอันยังกับเขาเพิ่งใน YouTube นำเด้
โอ้ กับคน
มันเฮ็ดคือกันบอกกับของเฮาอะนะ
แบบเนื้อหมูเนื้อย่างแบบว่าแซ่บ
อืม หมูอันนะ หมูก็เอาในหาอันนั้น CP ให้เด้
หมูซีพีด้วยบ่นี่นะ บ่ได้แม่นเอาหมูที่นั่นท้องตลาดบ่โอ้
บ่ บ่แม่นของตลาด
เขาคิดว่าจะเอาหมูท้องตลาดแบบสั่งหมูเป็นคามาตุนเลยนะ
อือมันเนื้อมันให้เด้มันสิบ่ได้ มันสิกระดูกหลายได้หมูท้องตลาด
โดย
มันก็ใส่บ่ได้
สุดท้ายเลยบ่นี่
แม่น
โอ้ <laughs> มาซ้ำเลย <laughs> หน้าตาแบบนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันที่ 7 เฮาสิได้เจอกัน สิไปเฮ็ดโรงทานอยู่วัดโศกวางเนาะ เต็มคักปานหยัง ถ้าคนหนึ่งกินนี่ก็เรือ โอ้ย แล้วก็สิได้เอาเงินมามัดจำให้เอื้อยไว้ก่อน เดี๋ยวมานับหานับเงินให้เอื้อยก่อน <laughs> โอ้ สิเตรียมมันปิดฮ้านได้ เก็บเครื่องปรุงเบิดเลยเนาะ เตรียมเครื่องปรุงไว้เรียบร้อยแล้ว โต๊ะเพิ่นว่างปรุงเบิดเลย โดย ฮ้านเราก็เป็นฮ้านที่ทางเฮามากินตลอด โอ้ย เดี๋ยวหาเงินให้เอื้อยเพิ่นก่อน อันนี้ลูกสาวบ่นี่เอื้อย กินข้าวจี่ได้ล่ะ คือกินแต่ไส้มันนะ <laughs> บ่แซ่บบ่ทางนอกนะ ชื่ออะไรเจ้านั่นล่ะ หึ ชื่อหยัง อ้าว ผู้สาวส่ำน้อยบัดนี้ เฮียนห้องใดล่ะ จะเฮียนห้องใด ป.2 ไกลบ่ โรงเรียนเจ้าอยู่ไส <laughs> แสดงว่าคนบ่เคยเข้ากล้องจักเทื่อ เพิ่นกำลังสิเตรียมปิดฮ้านน่ะได้นี่ดิ เกือบมาบ่ทันเพิ่นเนาะ วันนี้ทางศูนย์ก็สิได้เตรียมนับเงินไว้ให้ทางเอื้อยเพิ่นก่อน ว่าเอื้อยเพิ่นสิให้เฮาจำเท่าไหร่เนาะ โดย นี่ก็สิเป็นพวกไอ้ตัวที่เฮาไว้จ่ายข้าวที่เฮาสั่งมาให้ป้ากินต่างหาก ทางป้า ทางเอื้อยว่าทองมีเพิ่นมักกินข้าวขาหมูฮ้านนี้ แซ่บเพิ่นว่า เคยกินประจำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่ในเซโนนี่แหละ เขามาซอยอยู่วัดเนาะ อยู่วัดแล้วก็เขาซอย ยังซอย 3 บ่เพิ่นเอิ้นเมื่อกี้นี่ โอ้ย เตรียมเงินมาเรียบร้อยแล้ว จ่ายข้าวขาหมู ยังเหลือขนมเนาะ ขนมก็สิได้ไปจ่ายอยู่ตลาดแลงเพิ่นแหละ นัดกับเพิ่นไว้แล้ว แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นลงมาขายได้ยังตอนนี้ รอทางเอื้อยเพิ่นก่อน ทางเอื้อยเราเฮ็ดอาหารอยู่ อ๋อ ผู้ทางเอื้อยเพิ่นมาเรียบร้อย ว่ามีหยังในเอื้อย ชุดหนึ่งนี่มันแบบมีทั้งน้ำราดเนาะ
มีน้ำราดแล้วก็
มีน้ำจิ้ม
แล้วก็น้ำซุป
น้ำซุป
สามอย่าง
มีสามอย่างเลย โต ครบเซฟมันนี่เขาก็ขอเอื้อยนางแป๊บหนึงเนาะ เบิ่งแต่ละสุดเพิ่นเฮ็ดให้เฮาเบิ่งนั้น สำคัญน้ำราดนี่ได้แซ่บเนาะ โดยตัวนี้ไปซี่กล้องนี่เท่าไหร่เอื้อย
สี่กล่องพอดี100,000
100,000เนาะตัวนี้คือตัวสี่กล่อง
โดยตัวสี่กล่อง
โดยวันนี้เอื้อยใช่ให้น้องจำเท่าไหร่
จำครึ่งหนึ่ง50%2,500,000
2,500,000
โดย
โอ้เอาสิจำ3 ล้านเลยเด้อ
โดย
นั่นทั้งเบิดหั่นเท่าไหร่อัน200กล่องเอ้ย
5 ล้าน
5 ล้านพอดีเนาะ5 ล้านพอดีวันนี้เขาสิจำเลย3 ล้าน
โดย
แต่ยังเหลืออีก2 ล้านมือเขามาเอา
โดย
โดยนับก่อนเด้อเด้อ
โดย
โดยมันจังง่ายมันจังจำเอง
โดยโดย
โดย นับมันก่อน ประมาณ9 โมงปลายๆแล้วเดี๋ยวเขาสิโทรก่อนว่าเขาสิออกมา
โดยโดย
โดยขอบใจหลายๆเอื้อย
ขอบใจ
ขายเบิดคู่มือเนาะ
โดยบัดคู่มือขาหมู
เออแซ่บห่านประจำเพื่อนพี่น้องเลยทางป้าเพิ่นก็ให้เลือกยังบอกเอาข้าวผัดกะเพราเปลี่ยนเป็นข้าวขาหมูผู้ <laughs> โดยขอบใจหลายๆเด้อเด้อผู้ใดวันที่ 7พ่อกันอีกโดยโดย
เสร็จอีก
ไป
ขอบใจ
โดย ไปของน้องน้ำผิงกระถ่ายอยู่รถผู้ เพื่อจำเงินไว้เพิ่นได้3 ล้านยังเหลืออีก2 ล้านบาทนี้ กล่องหนึ่ง25,000 200กล่องก็5 ล้านพอดีเพื่อนพี่น้องเลย เนาะ โดย ตื่นนะลูก
ตื่น
ได้แล้วว่าสั่งหากล่องเบิด
เบิด
สุดท้ายได้แต่สี่กล่อง
โอ้นี่ได้แล้ว
เมื่อปันกันกินเด้อพี่น้องเฮา
โอ้ยแต่
<laughs> แหละ
แบบนี้ป่ะที่นั่นน่ะ
แบบนี้เลยนี่หน้าตากล่องบักไง
ให้ เพิ่นเบิ่งแล้วป่ะ
โดยให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้ว
เบิ่งแล้ว
นี่เป็นกล่องบักไงเลยพ่อแม่พี่น้องเลย กล่องคือว่ากินคนหนึงนี่ถ้าว่าคนแบบกินนั่นดีนี่ก็
อิ่ม
อิ่ม
แบบ
บางทีก็เรืออีกแล้วเนาะ แต่ว่าอิ่มแซ่บคักรับประกันไล่พ่อแม่พี่น้องเลย อ่ะ
พี่แม่มาเดี๋ยวมาพี่มาพี่
ใช่น่ะก็ตื่นนะลูก
โอ้ยเอ็นเจ้าลงไปแล้วก็บ่ได้นอนเลย
บ่ ท่านแม่ก็กินข้าวขาหมูแล้วแม่หิวข้าวอยู่
เอ้าหมูแล้วหมู
ไป
ไปจะไป
ไปน้ำพอเลยบ่
อยู่นี่แหละปะ
อยู่น้ำพอเลยบ่ลูก สั่งแล้วหากล่องตักไปโอ้ยอะไรแต่สี่กล่องแล้วอะขายดีเพิ่นขายตั้งแต่เช้าตั้งแต่ 7 โมง
นี่น่ะ
แม่น หมูเพิ่นก็บ่ได้เป็นหมูแบบอันในท้องตลาดได้บ่ท้องมีเอ้ยเพิ่นเอาหมูซีพี
โอ้
หมูซีพีเลยหมูเกรดดีเลย
ไปลูกไปไปไปบ่จับบ่จับบ่จับอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
ข่อย เพิ่นว่าให้จำ2.5 ล้านให้จำ2.5 ล้านแต่ว่าข่อยจำเพิ่น3 ล้านเลย มันจะง่ายยังเหลืออีก2 ล้านบาทนี้
นี่เขาก็ยังเหลืออีก2 ล้าน
สิพ่อเข้าขาหมูเลย
อันนี้พูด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 ลูกพูด
ป้าป้าป้าลูกป้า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 ไปบอกรถใหญ่มาลูกป้า
ไปเลยไปเลยไป
รถใหญ่นะลูกเนาะ
โอ้
เอ้ยเอาน้องตีมาน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ซื้อห้านเพิ่นยังเผอแกงกอกบ่
แม่น
เผอน้ำตกแกงกอก
เผอน้ำตกแกงกอก เพิ่นชื่อว่าเผอน้ำตกแกงกอกเนาะ
สาขาหนึ่งอยู่แกงกอก แล้วว่าบ่ได้เอามาสูตรมาจากไทยเอามาน้ำป้าจากแกงกอก
แต่ว่าป้าเพิ่นเอามาจากไทยบ่
บ่ฮู้อ่ะบ่ได้ถามคักแต่ว่าเพิ่นบอกว่าถามเพิ่นว่าเอาสูตรนี้มาจากไสเพิ่นน่ะเอามาจากป้าอยู่แกงกอกสูตรมาจากแกงกอก
มาจากไทยนั่นแหละเนาะเพราะว่าปกติมันกับบ้านเฮาก็บ่ค่อยมีดอกแบบนี้นะ
แล้วก็ใจมักแน่แล้วว่าก็ซื้ออันซื้อเบิ่งใน YouTube แน่แล้วว่า คนเฮาถ้าว่ามักหยังได้เฮ็ดแบบใดแบบนั้นก็แบบ เฮ็ดได้ได้เนาะว่าตรงนี้เนาะ
ได้เนาะใจมักเนาะ
ใจมัก
ยิ่งที่ว่าใจมันบ่มักนะเฮ็ดหยังก็บ่
<laughs>
เฮ็ดหยังก็บ่ได้
เฮ็ดหยังก็บ่ได้
แม่น
คนเฮาบ่เป็นก็ถ้าว่าเฮามักอยากเฮ็ดได้นั่น
แม่น
ครั้งแรกเฮาก็ยังคิด
พี่เฮ็ดเอาไปมาก็ได้เอง
ครั้งแรกสบูนคิดว่าเพิ่นน่ะมาสูตรมาจากไทยเพราะว่าอันเดียวกันเลยที่เฮากินในมื้อนั้นน่ะนะ รสชาติรสหยังอันเดียวกันเป๊ะเลยแซ่บ เนื้อหมูเนื้อหยังกันนิ่ม รับพันธงรับประกันแซ่บนัวพ่อพี่น้องเลย
นี่ ยังบ่ทันเคยเอาไป ลงทานไหนเลยเนาะ
แม่นแต่ว่าใช้ทุนหลายแน่ ตัวนี้แซ่บแต่ว่าเฮาคุ้มเฮาเฮ็ดทำบุญเฮาก็อยากให้คนที่มากินกะ กินแล้วกะแซ่บ
แซ่บ
อย่าให้เว้าถึงนะเนาะโอ้ยอยากกินข้าวขาหมูสาบุญมาแจกมื้อนั้นเลยว่ะ <laughs> นี่แค่แน่มีคนนั่นใด
จมกินฮอดเนาะ
จมกินฮอดเฮาแน่ ปานนี้กะ ยังเหลือขนมบัดนี้ ขนมนี่เพิ่นสิให้เฮาจ่ายเท่าไหร่เดี๋ยวไปถามเพิ่นก่อน แต่ว่า
เป็นในน่ะยังว่าบ่นั่นก็ได้นะเนาะบ่จำก็ได้ตอนนั้นเนาะ
น้ำนี่เฮาสิมาเอาตอนมื้อวันที่6เพราะว่าน้ำนี่มันมีทั่วไปอยู่แล้วหันค่า
มันมีทั่วไปมันบ่ได้เพิ่นบ่ได้ให้จำอยู่แล้วตอนนี้เนาะ
แม่น และเฮาสิไป ซื้อแล้วก็ จ่ายเงินเลยตัวน่ะ เพราะว่าเฮาสิซื้อไปตอนนี้มันก็บ่ได้คนขึ้นคนลงอีกนะ เฮาก็ได้เอามือวันที่6ซะตอนแรง ตอนเช้าเฮาก็มาเอาเครื่องกลับไปเลย มันยังไม่ได้เอาลงจากรถหลายรอบ
ก่อนสิฮอดก็ยังมาเอาทันเนาะ
แม่น ผู้ยังเนาะ โอ้ยน่าตกใจพี่เด้อ
นอนตื่นแล้วก็บ่นอนต่ออีก
เลยป้าวันนี้ค่ะไปพ่อกันอยู่ตลาดแรงเพื่อนเด้อบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยังอีกห้านหนึง แล้วก็ยัง มีทางพ่อใจะดีเพิ่นสมทบเข้ามาให้ซื้อขนมเพิ่มอีกได้บ่ต้องมีเอ้ย โดยแต่ว่าทัศบุญเบิ่งแล้วว่าจะเอาขนมแบบใด เนาะ
เอาแบบเพิ่มเติมอีก
โดยเดี๋ยวจะเอาขึ้นหน้าปกให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งน้ำกันขนมสวยงามน่ากินพ่อแม่พี่น้องเลยบ่แม่นว่างามน่ากินบ่แซ่บได้
ใช่
โดย เดี๋ยวสบุญสิเข้าไปเบิ่งในมื้อนี้แหละขนม ค่ะมาเบิ่งน้ำกันเราจะได้ขนมยังเพิ่มเติมอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย โอเค ตอนนี้มาฮอดตลาดแลงแล้วพ่อพี่น้องเลย ทางศูนย์ จะได้เอาเงินไป วางมัดจำค่าขนมก่อน ยังบ่ได้เปิดซ้ำบ่จักกันนี่ คือมันจะดีแท้แถวโซนขนมนี่ ปึ๊บ แสดงยังบ่มา เห็นแต่ห่านเป่าแล้ว โอ้ขนมไอ้ห่านนี่ยังบ่มาเนาะน้องเนาะ โอ้สิเอาเงินมาประจำเงินค่าขนมเพิ่น อีกเพิ่นเข้าลงมาเลิกอันเพิ่นลงมาค่ำบ่ ก็บ่ค่ำปานใด ตอนนี้ แสดงว่าสิได้มา มือใหม่พุ่นได้อซะนี่ คิดว่าเพิ่นลงแล้วเขาก็เลยมาทางนี้สิเอาเงินมา จำค่าขนมเพิ่น ผู้ฟังน้องสาวงามทอดขนม ตัว ขนมย่างน้องหล่านะ
ทอดมัน
ทอดมัน ขายอันเท่าไหร่นี่นะ
สี่ก้อน 5,000
สี่ก้อน 5,000มาขายอยู่นี่ชูมือบ่
แม่
โอ้ ขนมทอดตัวนี้ ลองขนมตัวนี้มึงดูค่ะ สิ ยังก็
ใจเข้มใจหวาน
ใจเข้มใจหวาน เอาใจเข้ม 10,000 อันนี้กล้วยวะตอนนี้นะ
กล้วยกับมันมันปนกัน
กล้วยกับมันปนกัน อ้วยยังน้องนี่นะเอิญนี่
อัวหวานกับโคเครื่อง
อัวบานอัวเครื่องหมูบ่หรือเนื้อ
หมู
โดย มาจะเอาคนเงินมาจำค่าขนมห้านนี่เพอเดินยังบ่ลงมาอยู่ น้องลงมาจากจังโมงนี่คือลงมาไวแท้
บ่ายโมง
โอ้ โทรหาเพิ่นอยู่เพิ่นบอกว่าแม่เพิ่นกำลังมาว่ะแต่ว่าจะเพิ่นสิมาช้าหรือมาไว
ประมาณนี้
ถ้าเพิ่นมาก็บอกว่าไอ้เอ้ยเมื่อก่อนเด้อมื้ออื่นเอ้ยสิมาใหม่
โดย
โดย เท่าไหร่ล่ะขนม
เออลืม
<laughs> โอ้ยสาวโอ้ยคือว่าทอดให้ 5,000 ว้าเธอเนาะสั่ง 10,000เอาหน่อยทอน
ลองให้คิดว่าจับโอจะเดินลง
โอ้โดยอ่ะโอเคบ่เป็นหยังขอบใจละลายน้อง โดย ภาษีมานี่แหละเพิ่นอยู่ห้านนี่ขากไอ้ขนม แต่ว่าเพิ่นยังบ่มา เดี๋ยวลองเลาะตลาดเบิ่งก่อนเพื่อเพิ่นมา ไปเบิ่งก่อน ยังแบบเพิ่นยังบ่ขาย เครื่องของหลาย อยากได้กุ้งแต่เงินบ่มี <laughs> แน่ <laughs> ยังบ่มีหยังทำตลาด
เด้อบ่ได้เป็นโทษเด้อมันเป็นโทษเองมัน
ไปเว้นอยู่
มันเอาแต่เงินมันก็ไปเลยกูเคยได้อยู่แบบนี้ เออ พักเราก็บ่เอาเนาะ อย่าหัวมัน มันหัวตัวมันหาหน่วย
เป็นจังปัง ซื้อเครื่องดินให้น้องพิงก่อน อ๋อทางยายเราขายยังนี่ปุ่นเอาตาม
ขายเพียงต้นเต้นมาดิ
<laughs> นี่ยังมาขายยายเจ้านะ
ขายกบขายหัวผักนี่อีนาง
โอ้
กงลงซะก่อนเป็นอะไรบ่มีกุ้งคานี่เอา
โห ขายหัวผักขายกบ เมือง โตบ้าไงกบกับคุดเองวะแม่ ซื้อเอา คิดว่าไปคุดว่าโตคิดว่าชิบแข็งแห้งแท้คุด เลย ตลาดก็ยังแบบ โล่งจังโป่งมานี่ ไปเดี๋ยวมื้ออื่นสิมาใหม่
ลักโลด
ลากรถบ่ <laughs> ไปโอเคไปพี่น้องเลยมาทางห้านเพิ่นยังบ่ลง ทางเฮากะสิได้กลับก่อนบัดนี้ บอกในห้านอยู่ข้างๆเพิ่นได้บอกว่าถ้าเพิ่นมาบอกว่ามื้ออื่นสิมาใหม่ เพราะว่ายังเว้นอยู่มันขายประมาณบ่าย 2บ่าย 3เพิ่นว่า อ่ะ จ้าเอ จ้าเอ นี่แม่ได้ของดิ่นมาให้นี่ ทุจ้าก่อน
ทุจ้าแม่ก็ลูกงามๆเบิ่งดู
เอ๊ะเต้ กล้องนี่ ยิ้มหวานก่อน
โอ้ย
หอมแก้มปลาปลาก่อนหอมแก้มปลาปลาก่อนอย่างไรนะ เอ้ยทุจ้าทุจ้าอีกรอบหนึงงามๆลูกหลานงามๆ เอ้ เพิ่นยังบ่มาว่าตรงนี้เอ้ยเพิ่นลงมาประมาณบ่าย 2 กว่าๆ
จังโอน
บอกห้านข้างๆเพิ่นได้ว่า ไอ้บอกเพิ่นเด้อว่าถ้ามาบ่ทันมานี่ก็สิโทรหาเพิ่นได้สิโอนให้เพิ่น เพราะว่าเพิ่นยังบ่ลงมาอยู่ มีแต่ห้านขนมข้างๆนี่
จังนั้นเพิ่นเนาะ
ผู้สาวแย่ไปแย่มา ซื้อขนม 10,000 เอาไป 50 ให้ทอดมา 5,000
อ้าว
<laughs> บอกว่าน้องขนมเท่าไร 45 บอกว่า
เขินว่า
เขินโอ้ยเอาขอโทษด้วยอ่ะ <laughs> เสด็จกลับก่อนเนาะ
แม่น
เพราะว่า
จะได้กลับก่อนแล้วก็
เพราะว่าเขามาคู่มืออยู่ในตลาดนี่
เฟซเพิ่นก็มีเบอร์โทรเพิ่นก็มีน่ะเนาะแล้วดีๆเขาก็จึงโทรหาเพิ่น
แม่น
ไป
ไปโทรเพิ่นให้โอนให้ก็เฮาสิโอนเข้าบัญชีเพิ่นก็ได้ ไปโอเคน้ำผิง
ขากบ่ลูกขากบ่นี่
ขอบคุณขอบคุณป้าลุงเด้อที่เข้ามาชมคลิปมื้อนี้กัน
ป้าป้าสบาย
รอจ่ายค่าขนมสิไปเฮ็ดโรงทานค่าข้าวค่าน้ำ
เอ้
เด้อ
สบายดีจ้ะลูก
สำหรับคลิปนี้น้ำพิงก็สิได้ขอกล่าวว่าสบายดีเด้อเด้อสบายดีป้าลุงลูกล่ะ
สบายดีไหมลูกสบายดีก่อน ฉันบ่มีของให้
บ่มีของหายบ่เฮ็ดเลย
โอ้ย
ป้าป้าโอเคพ่อแม่พี่น้องไงพ่อกันคลิปหน้าเด้อบัดนี้
ยิ้มหวานให้กับพ่อแล้ว
บ๊ายบาย
ไปไป